ก็เราก็ไม่ต้องใช้หมดครับ ให้เหลือไว้สักครึ่งสักกึ่งหนึ่งนะ พอได้ซื้อน้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าวขวดใหญ่มาเราก็ ทำท่องคาถาอาราธนาเหมือนเดิมแล้วก็เทของเก่านี้ลงไปในขวด เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำมันชาตรี เหมือนเดิมพุทธคุณเท่าเดิมครับโดยที่ไม่มีวันหมดไปจาก ชีวิตเราอีกต่อไป ก็ ฝากไว้นะครับน้ำมันชาตรีผมก็มีประสบการณ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ทาบาดแผลจริงๆผมเคยเล่าลง YouTube เคยเล่าลงในช่องไปแล้วแหละอาจจะ คนฟังอาจจะไม่เยอะเหมือนตอนนี้ก็ได้นะ คือตอนนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์นะ แล้วท่อไอเสียมันร้อนแล้วขาผมนี่ไปโดนท่อไอเสีย ก็คิดดูว่าท่อร้อนๆตรงคอท่อด้วย โอ้โหปวดเสียบปวดร้อนไปหลายวันครับแผล ไอ้เช้ามานี่มันจะบวมเป็นหนองเป็นพองเหมือนอะไรเป็นพองๆนะ ผมก็โอ้โหเดินแทบไม่ได้แล้วปวดข้างในเลยนะ แล้วทีนี้ผมไปบ่งไอ้น้ำตรงนั้นออกน้ำที่มันเป็นพองๆนะ พอน้ำมันออกหมดหนังไอ้ตรงที่พองมันก็ยุบเข้าไปติดไอ้ตรงเนื้อข้างใน นั่นยิ่งแสบไปใหญ่ยิ่งโอ้โหเหมือน คือผมเอายาเนี่ยยา ในเซเว่นเนี่ยพวกยาอะไรนะยาเหลืองเนี่ยยาเหลืองยาแดงยาอะไรทาก็ ไม่หายครับปวดแสบปวดร้อนอยู่ประมาณ 2-3 วันเนี่ย ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีน้ำมันชาตรีอยู่ขวดหนึ่งเนี่ย ผมก็เลยอาราธนาว่า ก็ขอให้น้ำมันชาตรีที่ผมได้มาเนี่ย ช่วยรักษาแผล จากท่อรถดาดขาตรงนี้ให้หายด้วยเถิด ผมทาเชื่อไหมผมทาตอนเย็น ตอนเช้ามานี่แผลตรงขานี่แห้งแล้วก็ไม่มีเก็บปวดเลยครับ นั่นแหละสิ่งที่ผมเจอมาจากพุทธคุณน้ำมันชาตรี ก็ใครจะสนใจยังไงก็ไปทดลองได้นะครับผมก็พอจะมี ให้ท่านบูชาอยู่เพราะผมมีอยู่ เป็นขวดนี่ผมเราไปซื้อน้ำมัน งามาเติมก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ